ป่าเดียวดายกับน้องกันครับ ไปดู หมาป่าเดียวดายก็คือเราจะไม่มีสิทธิ์เจอบอทเลย ถ้ามีสิทธิ์ก็ 0.0000001% นะครับ โอ้โห แล้วตอนนี้ผัวเงินเนี่ย โอเค ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับเมื่อกี้นะ และหมา อุ้ย อยู่ฝั่งนู้น
ดูแลปู่ไหม
ทำไมต้องถ่ายมันด้วย
จะไปหน้าห้างแล้ว
ตอนนี้อยู่ในงานแต่งนะครับ อุ๊ย หนึ่ง เรียบร้อย ยี่อยู่ทางนี้
ปู่กับย่า
โอเค ดูเลือดดิ
เอาเหรอลูก
จะไปหน้าห้างเหรอ
ครับ ว่าไง
อือหือ ดู
แลปู่รอย่านะ
ครับ
เดี๋ยวย่าก็ลงมาละ
ครับ ฮะ แล้วย่าจะขึ้นไปไหน
ย่าจะไปน่านไง แล้วก็ย่าจะลงมา
ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว เอาไปด้วยเลย
จ้างแล้วนะ
ไม่
ซองแดงๆ เมื่อเช้าหนึ่งซอง
อุ้ย 100 เดียวเอง
นั่นแหละ 100 เดียวแหละ
อย่างน้อยต้องแบงค์เทาสองใบ
โอ้ แบงค์เทาก็ให้ไปแล้วไง
ตอนไหน
โอนเข้าบัญชีให้แล้ว
นั่นแหละ แล้วก็มาต่อเลยนะคะ เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เดี๋ยวก็ต้อง
อันนี้ใครเรียกปืนอะ
นี่ตังค์ใครเนี่ย คอยเอายา
ตังค์ Ikkyu33 มีอยู่ 100 เดียวเอง
เนาะ
อย่าขโมยผมเลยครับ ผมไม่มีตังค์กินข้าวครับ แหละ
สอน
เออ
มาเลยครับ ต่อเลยนี่ ต่อเลยนะฮะ วู และเป็นปืนที่ไม่ถนัดเลย อันนี้ปืนอะไรเนี่ย โอเค
วันนั้นไป
ไปฝั่งนู้นให้หน่อย
ลูกเสือ
ไป
เหงาเลย
โอเค รัดหนึ่ง รัดสองปะ ไม่รัดให้ ว้าว โอ้ โอ้ แล้วเมื่อกี้ทำอะไร
กำลังจะบรรยาย
แทนที่จะเข้าไปบวกด้วยกัน ปืน แล้วดูเลือกปืนมา
เอา ก็ชอบปืนนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ชอบ ถ้ามีที่ให้ส่องอะชอบอยู่
ไปกับคุณย่า ถ้าหอดไปไม่สาม จะหน้าบ้านจะไปออก
โอเคหนึ่ง โอเคสอง มา แตกแล้วหนึ่ง โอเคสาม ปืนนี้ก็ได้เดี๋ยวนี่เก็บไปเลยสองคิว
ไปเลย อ่ะ ไปเลย
ไม่เอาไปด้วยกัน เดี๋ยวคิดจะขึ้น เหมือนเดิม อุ้ยมันปาระเบิดปามาทำไม ฮะ ฮะ ปามาทำไม
มันอยู่ไปแล้ว
หลักสูตรรัดกุม โอเค ไปไหนจะละ เรียบร้อย แตก เก็บสอง สยองขวัญครับ เก็บสองสยองขวัญแบบ แตกๆเลย มา มาดูกันนะว่าทีนี้จะเป็นอย่างไร มันจะเลือกปืน โอเค มา
วัยรุ่นตีกัน
เฮ้ย วัยรุ่นตีกันหน้าห้าน อู้
ประชาสัมพันธ์
รู้เลย โปรคิง ชัดๆ ไม่ต้องออกทางนั้นอ่ะ นี่ไง ไม่ต้องออก
เออ
แตก อยู่ไหนครับวูโอเค มา แต่วันนี้จัดให้เต็มๆสองตาเลย ฮ่าฮ่าฮ่าน่าตลกมาก ไป จัดให้เต็มๆสองตามาปลาเดียวได้หมดเดิมนะครับ มา
ถามบ่ได้
ผู้หญิงผู้ชาย
พออุ้ย อุ้ย ตูม ตูม
เพราะว่าไปป่าโปงไว้มีแต่ผู้หญิง วัยรุ่นผู้หญิง
ผู้เอ้ย
แล้วก็ตัด
มีแต่ผู้หญิง
ผม
อ๋อ
ไป Let's go ดิ อุ๊ยอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยเหรอ
มันอัดหัว มันอัดหัว
โอ้ย ยิงทะลุกำแพง
พูดสูง
What the นั่นไง
เร็วเร็วยิงอีกครั้งหนึ่งมันก็นั่นแล้ว
ไม่แต่มันตาย มันก็ยังเหลืออีกตัวหนึ่งอยู่ดี
แต่ดีก็กว่าฆ่าได้ไหม
อืม
จะดีกว่า
เราไปพร้อมกัน ไปฝั่งนู้น มาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้ บอกว่าไปด้วยกัน ว้าย
อยู่ไหนอะไร
ก็นึกว่าคน อยู่ข้างบน ทีนี้จัดมาตึงๆว่ะ GM ว่าไงเนี่ย น้องผมก็ตึงเกิน ตึงเกิน อัดหัวแน่เลย นั่นไงว่าแล้ว <laughs> เป็นรอบที่สองที่แบบ ผิดหวัง โอเคอุ้ยคนเขมร
คนเขมร
ใช่ปะน่ะ ฟ้ารักพ่อ ฟ้ารักพ่อ
เอ๊ะเอาปืนนี้
อุ้ย ส่องหัว ไอ้ยา
น่ามันน่าจะเอาสองปืนอะ
ก็จริง เฮ้ย มาจากไหนเนี่ย คนหนึ่งคนหนึ่ง
อันเนาะเนาะเนาะ
เนี่ย
อันเนาะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย มาว่ะรอบนี้น้องผมตึงจัด อยู่ฝั่งนู้น มันอยู่ฝั่งนู้น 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 เออ อยู่นี่ ผมรู้อนาคตว่า มันต้องแพ้
ไม่ควรซ้ำศพ
<laughs> ไม่ควรซ้ำศพ <laughs> เราซ้ำศพเขามาพอแล้วนะ
อ่ะยอยอยออ่ะยอ
อุ้ย แลกกัน แต่600มันไม่ตายอ่ะ
600ไม่ตาย
เออ600 600 damage ไม่ตาย ทุกคนเป็นประกันให้ผมหน่อย ว่ามันเป็นโปรนะไอผู้ชายอ่ะ เออ600 damage ไม่ตาย อะไรเนี่ย ระวังหลังหลังหลัง Jingle bell jingle โอ้ยเนาะ เลือกปืนดีๆ เลือกปืนดีๆ เอาปืนที่แบบ
พี่ดอนเขาก็ออกไป
เอ้ย โอเค
ตอนแรกคนออกมาตอนแรกเขาไม่ขอตอนไม่บอกว่าให้เอาเนี่ยนั่นอันนี้เราเผยมากแล้วบอกว่าเดี๋ยวเลยดีเด้อเขาจะรักเลยแล้ววัน
ไหวเปล่าไหวเปล่า
ถือว่านั่นมึง
โอเค อุ้ย
ขังมันไว้ไม่ได้ คิวเอาปืนอื่นเอาปืนอื่น
เอา <laughs> เอาชนะแบบงงๆ <laughs> ปาระเบิดไป ชนะแบบงงๆ ปาระเบิดอัดหัว มันมาฝั่งนี้ได้เลยวะ นั่นไงวะล่ะ โอเค เก็บหนึ่งครับ
ไปหลัง
หลังแหก
โอ้ดูเลือด เดี๋ยวระเบิดมา อยู่ฝั่งไหน
รัดกุม อุ้ย ไม่ได้ทำครับ ไม่ได้ทำนะเมื่อกี้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่ได้ทำศพนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับโอ้โห แล้วดู อะไรอะไรอะไร เมื่อกี้เป็นปืนที่แบบฟู่มากเลยครับ แบบฟู่ อุ้ยปืน เดียเสือด
ตั้งแต่มื้อเช้าหรือแต่บ่าย อันนี้บ่าย 3 เหรอเดี๋ยวลูก
เพิ่งเล่นเมื่อกี้อะ
เอ๊ะเล่นเมื่อกี้ตอนไหน
ก็เพิ่งเล่นจริงนี่ ก็ไป
นู่นไง
ปาโป่งแล้ว แตก มา โอเค มีหวัง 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 มีหวังรอบนี้เราจะชนะ แรกๆ แรกๆ ไม่ต้องไปพูดถึง ต้องมาเจอ late game ครับ late game เราโหด มาดูกัน เฮ้ย มันไปฝั่งแพรวา เข้าไปเลยแล้วกัน บุก แตกหนึ่ง แตกสอง yes โอ้ วันนี้สนุกไหมครับ ถ้าสนุกก็นั่นแหละ นั่นแหละ ถ้าคุณไม่ติดตามคุณเป็นเกย์ครับ บาย